สวัสดีครับเพื่อนๆเพจคนจะเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวชมธรรมชาติที่งดงามนะครับ ที่สดชื่นและร่มเย็นนะครับ มารับโอโซนกันนะครับเพื่อนๆ ที่ที่เราจะเที่ยวนี่นะครับก็คือเขากะโหลกนะครับ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นี่คือบริเวณทางเข้าไปชมบริเวณเขากะโหลกนะครับ เราจะไปชมอะไรไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ทางเดินที่เราเข้ามานะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีธารน้ำไหลนะครับ ให้เราเดินเข้าชมธรรมชาติที่งดงามนะครับ มาสูดโอโซนนะครับผมเห็นไหมครับ ทางที่นี่นะครับก็จะเขียวขจีนะครับ สดชื่นมากเลยนะครับ เพื่อนๆ และแน่นอนละครับว่าผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวชมน้ำตกแน่นอนครับผม เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำตกจะสวยงามขนาดไหน นี่นะครับผมตอนนี้ก็มาถึงแหล่งน้ำตกแล้วนะครับผมเพื่อนๆเห็นไหมครับ น้ำตกนี้สวยงามมากเลยนะครับผม งดงามมากคนจะเที่ยวนะครับ ไม่ใช่ว่าจะชอบเที่ยววัดไหว้พระอย่างเดียวนะครับ หรือไปเที่ยวอะไรนะครับ คนจะเที่ยวชอบมากเลยนะครับ มาชมธรรมชาติ มารับโอโซน มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับผมน้ำตกที่นี่นะครับ ก็ไม่ได้ตกตลอดทั้งปีนะครับ เพื่อนๆ น้ำตกที่นี่นะครับ เขาจะตกแค่ช่วงฤดูฝนนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ เพื่อนๆ ลมก็เย็นสบายมากเลยนะครับผม เห็นไหมครับ งดงามมากเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่จะมาเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวบุรีรัมย์หรือชาวต่างจังหวัดนะครับ ที่จะมาเที่ยวเขากะโหลกมาชมน้ำตกนะครับ ผมขอแนะนำนะครับว่าให้ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ให้เจ้าหน้าที่พาเข้ามาชมนะครับ ท่านจะได้ปลอดภัยนะครับ จะได้ไม่หลงทาง เพื่อนๆเห็นไหมครับว่างดงามมาก ส่วนใครที่มาเที่ยวแล้วนะครับ ที่พกขนมมากิน น้ำมาดื่มนะครับ ก็เก็บขยะนะครับ ออกไปด้วยนะครับ อย่าทิ้งให้สกปรกแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ผมร่วมด้วยช่วยกันนะครับ นี่นะครับผมโอ้โหสดชื่นมากเลยนะครับ เพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลย อากาศก็เย็นๆนะครับ คนจะเที่ยวก็อยากเล่นน้ำมากเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนนะครับ ก็อาศัยแค่ขาแช่น้ำนะครับ สูดอากาศบริสุทธิ์เอานะครับผม ดูสิครับงดงามมากเลยนะครับ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ที่เขาพามาเที่ยวมาชมนะครับผม นี่นะครับวิวทิวทัศน์ก็งดงามบรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับ น่ามาเที่ยวมากเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชมคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เพจคนจะเที่ยวด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ สวัสดีครับ